อันนี้ก็จะเป็นคลิปก่อนมารับรถนะครับ พอดีว่าผมซื้ออ่า iPhone สิบสอง มานะครับ จะไปเซอร์ไพรส์แมวนะครับนะ แต่ผมว่ามันหลับอะไม่ต้องเอาแล้วเดี๋ยวผม <laughs> ผมล้อเล่นนะครับ ผมจะซื้อไปเซอร์ไพรส์น้องชายของผมนะด้วย iPhone สิบสอง เครื่องนี้นะครับ พอดีว่าน้องชายผมก็ใช้โทรศัพท์ต่อผมมาตั้งแต่ iPhone ห้า หก เจ็ด มาตลอดนะครับ รู้สึกว่าอยากให้น้องได้ใช้ของมือหนึ่งบ้าง อยากให้เป็นของใหม่ของมันบ้าง ไม่ต้องรับของต่อจากผมแล้วอะไรเงี้ย ถ้ามันได้เครื่องนี้ไปมันคงดีใจมากแน่ๆ เพราะว่ามันไม่รู้เลยว่าผมซื้อให้ไง ก็เดี๋ยวรอไปดูพรุ่งนี้นะครับว่าปฏิกิริยาของน้องชายผมอ่ะจะรู้สึกยังไงบ้างเวลาได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เครื่องนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวรอชมกันพรุ่งนี้นะครับ
The next day.
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ตื่นแล้วครับ กี่โมงแล้วเนี่ย อ่ะกูไม่มีนาฬิกาเนี่ยมา
เล่นมุกเล่นมุก
สิบโมงยี่สิบนาทีแล้วครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับ ผมมีนัดนะครับ ไปรับลูกชายคนใหม่ที่จองไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป
อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวก่อนนะครับผม
เจอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ เจอกัน ตอนนี้ผมก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมไปรับรถนะครับ แต่ว่าก่อนไปรับรถนะ ผมก็คิดอะไรดีออกว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้ที่ผมจะให้น้องเนี่ยมันง่ายเกินไปไง ผมก็เลยทำการสลับนะครับ ผมจะเอาแป้งน่ะอยู่ในนี้ และเอาโทรศัพท์อะไว้ที่พ่อผมไหนลอง say hello กันมือกล้อง
ฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนจะไปรับรถเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูรถคันเก่าของผมนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เจอกัน เอาละครับทุกคนครับก็ลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวจะรีวิวลูกชายคันเก่านะครับนี่มรดกคันนี้ก็น่าจะตกทอดเป็นของน้องชายของผมเองนะครับ มาดูสภาพหน่อย มันใช้ได้อยู่นะมันก็แบบก็ยังโก้อยู่นะก็ยังเท่อยู่มียันด้วยมียันกันผีด้วย กันผีเข้าแต่ไม่กันผีออกอยู่ในรถในผีในรถ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ก็เป็นซีวิกปี สองพัน สิบป่ะ สองพันสิบป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เป็นสีขาวนะครับก็รอบๆรถไหนลองดู ข้างหลังก็จะแบบ เป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะเบาะอะไรนะ
มาผ้า
เออเบาะกำมะหยี่ใช่ปะนี่ก็มีหมวก หมวกของป้าแก่ๆคนนึงแล้วก็มีหมอนไว้รองคอเวลาขับอย่างเงี้ยเวลาผมขับรถไปไหนไกลผมชอบเอาหมอนรองคออย่างเงี้ยที่ผมไปดูมามันน่าจะสบายกว่านี้อันนี้มันก็แคบๆหน่อยนะทุกคนมันก็แบบดูดิข้างหลังก็แบบเต็มอะเต็มตัวเลยเดี๋ยวเราไปรอดูรถคันใหม่กันดีกว่าว่ามันจะรูปโฉมเป็นยังไงแล้วก็จะโก้แค่ไหนแล้วก็จะเหมาะกับผมขนาดไหนอะไรเงี้ย เอาละครับทุกคนครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ศูนย์ Honda นะครับผมเดี๋ยวมาสอบถามความรู้สึกของคนในครอบครัวผมหน่อยว่าเขารู้สึกกันยังไงบ้างนะครับทุกคนคุณพ่อโชเฟอร์
ครับผม
รู้สึกไง
ก็ยินดีกับลูกชายที่ประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่ง คิดว่าในอนาคตอาจจะต้องซื้ออีกคันหนึ่งสักสิบล้านอย่างเงี้ย
อ้าวคุณหญิงคุณป้า
แม่
แม่ก็ดีใจกับลูกชายที่จะได้รถป้ายแดงไม่ได้มีรถใหม่ใช้มานานแล้ว
เป็นไงครับ เราก็มีรถคันนี้ของบ้านนะก็ไม่มีแล้วมีแต่รถตู้เก่าๆแก่ๆ
เออ เออ มีแต่รถตู้เก่าๆแก่ๆไว้ทำงานแต่นั้นมาก็ยังไม่มีมาลูกหาให้ตอนนี้แหละ
อ่าอ่ามาอ่า
ดีใจ
ดีใจอ่ะว่า
เอ่อมากรู้สึกดีใจนะครับ ที่ไม่ต้องไปออกรถใหม่ ไม่ต้องเป็นหนี้ <laughs> เพราะว่าพี่ก็ให้ก็ให้มาตลอดโทรลงโทรศัพท์ก็ให้ให้ผมตลอดเลย
รับ รับรับมรดกอีกแล้ว
ผมก็จะรอรับไปเรื่อยครับ พอพี่มีคันใหม่อีกผมก็จะเอาอีกคันใหม่อันนี้ไป
มึงเนี่ยไม่ออกไม่ไม่คิดจะออกอะไรเลยไม่คิดจะออกอะไรของตัวเองเลย
<laughs> จะรับมรดกอย่างเดียวครับผม
เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ศูนย์ Honda นะครับเดี๋ยวผมถึงศูนย์ Honda แล้วผมจะถ่ายทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ เจอกัน
Moments later.
ตอนนี้ก็ผมถึงศูนย์ Honda แล้วอยู่กับเซลล์รถนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวไปรอดูรถกันข้างนอกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วก็รอรับรถแล้วกันนะทุกคนนะรอรับรถ ไปทุกคนถึงเวลาละเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าทุกคน นี่ครับรถคันใหม่ของผมครับลูกชายคันใหม่ที่เฝ้ารอมาหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะครับ
เป็นไงครับคุณพ่อคุณแม่ สวยไหมสวยไหม
สวยสวย
Three, two, one.
เอาจริงที่ผมตัดสินใจซื้อเนี่ยผมชอบดีไซน์เบาะเขามากเลยแบบมันดูแบบเรียบหรูดูแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยโตแล้วก็แบบไม่ค่อยอยากอะไรแบบที่มัน <laughs> โลดโผนเท่าไหร่มันแบบมันเรียบหรูดีอะแล้วก็แบบระบบคอนโซลข้างหน้าพวงมาลัย option เยอะมากเลยก็ปลื้มมากชอบใจมากมีซันรูฟที่หัวด้วยอ่ะพี่เปิดยังไงอะพี่มันเปิดยังไงอะ
เวลาเปิดนะคะ ถ้าเปิดข้างบนก็คือรูดมาปิดเลยนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าจะเปิดตรงนี้แค่ดันตรงนี้ค่ะ ดันให้สุดแล้วก็ผลักดันดันดันให้สุดแล้วก็ปล่อยได้เลยค่ะปล่อยได้เลยค่ะ
อ๋อดันโอ้โห จับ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 
แล้วเวลาปิดก็ดันดันจากข้างหลังไปข้างหน้าค่ะ
ผมไม่ค่อยชินเลยแหละไอ้คันที่แล้วต้องใช้กุญแจอยู่เลยจะลืมไหมวะเนี่ยนี่
พร้อมค่ะ
เนี่ย
วิธีการใช้
ผมชอบมากเลยหัวโกกเลยพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คอนโซลข้างหลังก็สบายถ้าเปรียบกับคันเก่านี่ก็แบบเนี่ยดูดิ โหเหลือเยอะเลยดิ เหลือเยอะมากมีแอร์ข้างหลังด้วยตอนแรกผมจะตัดสินใจซื้อซีวิกนะครับแต่ว่ามันติดอย่างเดียวเลยก็คือมันไม่มีแอร์ข้างหลังก็เลยรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยแบบว่าปลื้มเท่าไหร่เนี่ยลองดูแอร์นี่มีแอร์ข้างหลังเนี่ยมีแบบปลั๊กชาร์จด้วยอะไรด้วยแล้วเออลืมข้างหน้าไม่หมดเลยนี่ตรงนี้มีหลายโหมดนะครับมี Sport Eco เดี๋ยวรอเซลล์เข้ามาแนะนำว่ามันมีคอนโซลข้างหน้าใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองไปขับจริงนะครับทุกคนโหมดแรกที่ผมจะลองนะครับก็จะเป็นโหมดอ่าสปอร์ตนะครับเพราะว่าผมน่าจะชอบความเร็วความแรงอยู่แล้วเพราะผมมันร้อนแรงครับทุกคน ลองเหยียบก่อนลองเหยียบหน่อย เบาะติดหลังอ่ะ ปื๊ดมากปื๊ดมาก โอ้ยโอ้ยใจเย็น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 โอ้ แล้วผมก็มี เอ่อโหมดที่ผมชื่นชอบอีกอันหนึ่งก็ก็คือการเอ่อล็อกความเร็วนะครับให้มันเอ่อเหยียบเองนะครับโดยที่ผมไม่ไม่ต้องเหยียบอ่ะคอยดูนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเซตนะครับ อ่าผมเซตความเร็วละ เซตความเร็วละอ่ะ เนี่ย คือผมปล่อยละเห็นไหมดูเท้าผมเนี่ยเนี่ย ขึ้นมาอันเนี้ย อันนี้คือแบบมันมันเป็นโหมดช่วยขับนะทุกคนทุกคนก็ต้องจับพวงมาลัยด้วยนะครับเพราะว่าเราก็จะไว้วางใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ทุกคนนะต้องมีสติในการขับรถด้วยนะทุกคนนะก็ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยผมไม่ต้องเหยียบเลยเบรกมันเบรกเองเนี่ยเนี่ยคือมันเบรกเองเห็นไหมลดความเร็วละ ถ้าเราจะคลายก็แค่เนี่ยกดนี่กดเมนปุ๊บคลายแล้วแล้วก็ไปขับปกติ อืม มันก็แค่ช่วยอำนวยความสะดวกอะครับเวลาเราขับไปไกลไงเวลาสายเอเชียไงเราก็ไม่อยากเหยียบจนเมื่อยไงเราก็อยากแบบขับซ้ายช้าๆสักแปดสิบเงี้ยเราก็กดให้มันแบบว่าขับเองได้อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเหยียบอะครับ เอาละครับทุกคนครับก็ตอนนี้เหยื่อของเรามาห้อง ตัวจริงอยู่นี่ครับทุกคนตัวจริงอยู่นี่เดี๋ยวเราไปให้น้องกันดีกว่าว่ามันจะรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ไป โทรศัพท์เป็นไง เล่นได้ไหมเนี่ย
ถามแบบไหน
ได้ลื่นไหม
ก็จบราชภัฏเรานี่ก็ได้
ก็พอได้อะ
ยังไม่ได้รับปริญญาเลย
ใช้ได้ก็ไม่อยากได้ของใหม่แล้วดิ
อยาก
เอาอยากได้ของใหม่แล้วนะอ่ะ
ตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
อ้าวไอโฟน
ดีมากจริงอ่ะ
ไอโฟนสิบสองไง
เอาอยากได้ไหมเหรอสิบสองอยากได้สิบเอ็ดไหมเหรอแต่ให้สิบสองเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณมากพี่เหรอ ให้จริงปะเนี่ย
เออเราเปิดดูก่อนเลย
ของจริงว่ะของจริงว่ะ
เรามีตังของจริงเปล่านี่ก็เป็นกี่เดือน
เฮ้ย
เอา ซื้อแต่กล่องมาไม่ได้ซื้อโทรศัพท์มาดิ
เอ้าแล้วโทรศัพท์อ่ะ
ก็ไม่ได้ซื้อมาซื้อแต่กล่องยืมกล่องเขามาเฉย
เอ้า โอ้โห เออโอ้
มา
ขอบคุณมาก
พี่ชายที่น่ารักมากเลยอ่ะ
มา มา
ให้น้อง
ไม่คิดว่ามันจะได้เลยนะ
ครอบครัว
แม่ไม่ต้องรับของเก่าต่อจากพี่บอลแล้ว
เขาให้ทุกอย่าง
ให้ของเก่าตลอดไง
น้องเนี่ยทุกอย่าง
เดี๋ยวมากขอบคุณมากพี่วะ
ก็ไม่เห็นบ่นบ่นเอออยากได้อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นเออก็
มันก็อยาก
เออตัวผมเองก็ไม่อยากจะเปลี่ยนไงโทรศัพท์ก็ไม่อยากจะแบบเออได้ได้สิบสองมันก็ยังใช้ได้อยู่เครื่องเนี้ย
คันใหญ่ๆไป
ไปมาได้รุ่นใหม่กว่าอีก
ไปที่บ้านเรา
ผมมันดีใจมากเลยนะ
เออเออเออตั้งใจทำงาน
เป็นแสน
มีลูกก็เลี้ยงลูก
ขอบคุณมากเลยเหรอ
ให้น้อง
โอเคโอเค ไหนดูความรู้สึกคนได้หน่อยนะเครื่องนั้นนะเครื่องเครื่องนี้จะเอาให้ใครนะ
นี่นี่ เครื่องนี้เหรอให้
มามรดกให้ใครนะ
ให้พ่อ
เอาแม่ไม่เอาเหรอ
แม่ใช้ไม่เป็นนะ <laughs> เนี่ย
โคตรดีใจเลยนะไม่คิดว่ามันจะได้ไง
เคยได้ของใหม่มั้งไหม
ไม่
ไม่เคยใช้ของใหม่เลย
ไม่เคยใช้ปกติใช้ของเก่าต่อพี่วอ
อืมอันนี้ก็
รอพี่วอซื้อใหม่
อันนี้ก็ได้ของใหม่เลยเนี่ย
ใช่มั้ง
ไหนลองแบบถ่ายรูปคู่กับนี่หน่อยแล้วทำหน้าที่มันแบบดีใจที่สุดในชีวิตละเพราะชีวิตนี้ก็จะไม่ได้จะไม่ได้อะไรละจากตัวอันนี้ละเครื่องเดียว
ไม่ นี่สีน้ำเงินด้วยไปไง
จุ๊บตรงนี้จุ๊บโทรศัพท์ตรงนี้
อืม
จะบอกว่าเหตุผลที่ผมซื้อคันนี้นะครับเพราะว่าน้องชายผมอ่ะ เขามีครอบครัวแล้วแล้วทั้งบ้านผมมีรถคันเดียวไงผมก็เลยรู้สึกว่าเราตัดสินใจซื้อรถใหม่ดีกว่าแล้วเราก็ตั้งใจเก็บเลยนะครับแต่ว่าผมกะว่าจะซื้อปีหน้าแต่ว่าน้องชายผมคลอดลูกมาแล้วไงผมก็รู้สึกว่าแบบเออให้รถมันน้องมันไปใช้ดีกว่าเราก็ซื้อมาเถอะตั้งใจจะซื้ออยู่คันนี้อยู่แล้วอะครับเพราะว่าผมเก็บเงินมานานมาก สองปีแล้วอะไรเงี้ยปีแรกๆที่ผม stream อะ สามสี่ห้าเดือนแรกอะผมซื้อยับเลยผมซื้อของแบบซื้อของแบรนด์เนมซื้อกระเป๋าแบบซื้อรองเท้าซื้อหมดเป็นแสนนะครับโดยที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราได้เงินมาเราก็ต้องซื้อความสุขสิมันก็ดีครับมันก็แบบมีความสุขทางใจที่เราซื้อเราเราได้มาอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นของชิ้นใหญ่ไงทุกคนผมก็เลยต้องตั้งใจเก็บหน่อยแต่ผมจะบอกว่าผมจะไม่มีรถคันนี้ได้เลยเพราะทุกคนช่วยผมสนับสนุนทุกคนช่วยมาดูทุกคนช่วยมัน support ส่งดาวต่างๆนานามันจะเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าผมไม่มีทุกคนน่ะผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ฝันของเอ่อเด็กผู้ชายคนนี้เป็นจริงนะครับก็ขอบคุณที่ช่วย support กันทุกๆทางนะครับขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็นานๆนะครับทุกคน หวังว่าผมจะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆยิ่งขึ้นกว่านี้อันนี้มันเหมือนเป็นก้าวแรกของผมที่แบบรู้สึกว่าเราก้าวขั้นมาขั้นหนึ่งแล้วแต่ว่าผมต้องพยายามตัวเองมากกว่านี้ต้องเก่งมากกว่านี้ต้องแบบพัฒนามากกว่านี้ทุกคนผมยังคิดว่าผมยังพัฒนาได้อีกอ่ะยังแบบยังไปต่อได้อีกอ่ะไม่มีอะไรมากนอกจากขอบคุณนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมขอไปสนุกกับการขับขี่คันนี้ก่อนนะครับทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกัน vlog หน้านะ vlog แรกเอ่อพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษขออภัยนะครับยังเขินๆอยู่ไม่รู้จะ พูดอะไรดีอะไรเงี้ยนะครับทุกคนบ๊ายบาย